ป้า
โอ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
้ กราบสบายดีพี่น้อง
สบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่ พี่น้อง
พบพ้อกันคือเก่าอยู่เพื่อนอยู่ซ่านคือเก่าเมื่อนี้พี่น้อง
อยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้าน้องคนซื้อเฮ็ดอยู่ไสนี่นะ
ผมเฮาคือหล่นแท้วะ
อันแม่อันสังฆทานเอามาใหายห้องเฮ็ดตาบัวไล
เออ เฮ้ยอันเอามาตอนนั้นน่ะมันอยากแก่เนาะเนาะแม่เฒ่าเนาะ
มันคือการมันมันกัน
เออ
บ่เอามามื้อนี้ไผแน่จังว่า
เออบ่บอกแบบเขาเจ้าเก็บตอนจุ่มๆนะมันสิแซ่บ
ว้ายมันก็ได้บ่หลายโลเขาเจ้าก็บ่เก็บเลย
เอา
อันนี้บัดบาน
เขาเจ้าว่า
เฮ็ดนางผ้าพี่น้อง <laughs> เฮ็ดนางผ้า
เรียกแบบน้องก็มีค่ะกัน
ดอกงาม นางผ้าแบบดำพี่น้องเอ้ย
มาเลย
เอามาจากเฮือนซาวบัวไลพี่น้อง แม่เพิ่นเอามาให้เมื่อเช้านี่
มันก็แบบนี้
สองถุง
คือมันอยู่มันคือมันเขาว่ามันอะไร
ก็แบบนี้แล้ว แม่น
อันนี้ต้องนึ่งกินมันจังแซ่บ
คันฝนตกนะแห้งก็ขึ้นลายซ่าแม่น้องแก้มบุ๋มเคยปลูกตะกี้พี่น้อง
เออแม่
คันฝนตกแบบว่า แห้งหลายเนาะ
แม่น ฝนตกแห่งลาย
ปลูกก็เฮาซื้อเสื้อมันมาเฮาก็ตำเฟืองเนาะแม่น้องแก้มบุ๋มเคยปลูก
ปลูกยังออกง่ายอยู่เลย นี่เดียวนี่แล้วก็ตุ่มกัน
ปีสิมาบ่สิปลูก
จะปลูกก็ปีสิมา
ใครก็อยู่ซื่อๆเนาะ
แม่
แม่น อุ้ย
ครับ
บ่ได้ปลูกดอกทั้งกลหมอกลมันอีกปีสิมาก็ได้
แม่นมันยาก
เมื่อได้ปลูก
อันนี้ก็เบิดฤดูมันแล้วตอนนี้ก็ได้
ปีใหม่เอาเลยเฮาใส่เครื่องเอา
เบิดฤดูมันแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้ แม่น้องแก้มบุ๋มก็มาพร้อมเฮาพี่น้อง
เดี๋ยวมา
อันแบบว่าไปเมื่อวานนี้เนาะและรถเพิ่นก็ตอนนี้ก็รถเพิ่นหัวเนาะเพิ่นก็เลยให้ผัวเพิ่นเอามาบ้านเลย แรกๆก็ผัวเพิ่นมาส่ง
เฮ้ยว่าสิบ่ได้มาหับเอามาเลย
<laughs> แรกๆก็ผัวเพิ่นมาส่งพี่น้องเอ้ยมาฮอดอันกลางทางกับพอดีรถหัวเฮาก็ออกไปข้างนอกพอดีเนาะ
เก็บใส่
เลยมาพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย
เอาใส่ลูก
เฮาเสียนะ ว่าเรื่องน้องต้านพี่น้องจักหน่อย
ถุงหล่น
FC เพิ่นสิถามหาว่าน้องต้านไปไสเด้น้องต้านไปไสเด้ คือน้องต้านนี่เนาะ เพิ่นเมื่อนั้น แบบว่าเพิ่นติดน้องขอดนะพี่น้อง เพิ่นติดน้องขอดไปหันไปหนีหรือไปหลินไซเนาะเพิ่นก็ไปนำกัน บัดนี้แหละ อยู่หน้ามันก็ คือแบบบ่ม่วนอยู่เฮือนก็บ่ติดแบบนี้นะพี่น้องแบบว่าพี่น้องเฮาก็มีแต่ผู้หญิงเพิ่นน่ะอู้ย อันลุงป้าก็พอสิมีผู้ชายให้เฮาเป็นหมู่เฮาแหน่ก็จักคนก็บ่เพิ่นนะ
ไอคิวยังน้อย
<laughs> เพิ่นเคยเว้าพี่น้อง
แม่
บัดนี้อยู่ผู้เดียวแล้วแบบหมู่บ่ม่วนอะนะเหงาอะนะ
อยู่บ้านเราซุมื้อบัดบ่มีผู้หมู่
ก็เลย ได้ไปนำน้องขอเนาะไปหันไปนี่ก็ไปนำกันแบบว่ากำลังวัยรุ่นขึ้นใหม่พี่น้อง
เออ แต่ว่าน้องกัน
ก็เลยแบบติดน้องขอด
เฮ้ย
ตอนนี้นะ หนีมาอยู่นำน้องขอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นว่าเดี๋ยวนี้น้องบอยเพิ่นก็ลงกรุงเทพแล้วตะกี้ก็เป็นหมู่กับน้องบอย
แม่น้องต้านนะเมื่ออยู่นำน้องขอดเมื่อเฮาสิมาอยู่บ้านเกิดเฮาพอดอกเฮาว่าซั่นเว้าเมื่อก่อนน่ะเมื่ออาลีพี่น้องเอ้ย มีแต่แม่ยายจื้นและจมอยู่โอ้ยลานกับเมื่อปลา
ไปเอามันมาเด้อเพิ่นน่ะไปเอามันมาเด้อ
เมื่อเช้านี่ก็บอกกันน้องยอดอยู่น้องยอดมานี่ บอกน้องยอดว่า บอกมันมาแน่เด้อว่าซั่น บอกมันมาแน่ ทางลุงก็ขุดผู้แลขุดอัน
ตะกั่วอยู่นะบ่ให้พูดดดอกเพราะว่า
ละขัวอยู่หน้า คันแม่นมาก็ลุงเพิ่นว่าโอ้ยบ่ให้ขุดดอกละขวน่ะ
พี่น้องมันหลายคนคือมีแต่ให้ละแก่ละครัวไปหาซื่อๆบ่ได้ให้โพดดอก
มีแต่สิให้แก่ละขวนี่ไปให้ ลุงว่าโอ้ยเมื่อบัด ลุงก็บ่มีหมู่แล้วเนาะปกติเฮ็ดหยังก็มีแต่น้องต้านไปเป็นหมู่หั้นนะ
ก็เรียกไฟลงมันหมดตู้เหยียบเลยเนาะ
เพิ่นเมื่อแล้วมาอยู่นำ
อืมแล้วก็ว่าคือจะ
บ้านน้องยอดแล้วบ้านน้องต้านน้องขอด
มา
มันไก่กัน
แล้วพี่น้องเอ้ย
ได้เลย
แม่
มาอยู่นำน้องขอดแล้ว
ตามเดือนหนึ่งนะสมมุติว่ายังอีก2 เดือนแบบสินะเลย
จักสิ อยู่จักเดือนแหละพี่น้องเอ้ยแต่กี้ก็เคยมาแล้วก็เคยเมื่อ ก็แบบว่า น้องต้านก็สิใหญ่แต่คนนะพี่น้องสิใหญ่แต่กะโต แต่นิสัยเพิ่นยังเป็นนิสัยเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
แม่
นิสัยยังเด็กน้อยคิดแนวใดเฮ็ดแนวใดแล้วก็ไปแนวนั้นไผสิห้ามนี่ข้อยก็บ่ฟังแล้วคันหน้าข้อยสิไปแล้ว
พอละมันอยู่
แม่
<laughs> คันหน้าข้อยสิไปแล้วข้อยสิตั้งใจสิไปแล้วผู้ใดสิห้าม
เป็นมันกำลังมันห้องน่ะบ่หล่นเลย คิ้วแบบลูกคือมันแบบมันยาวอะไรจะเบิ่งหากระดอนกระดอน
บ่สน บ่สนใจ คันว่าสิไปแล้วคือไปโลด
แม่
เพิ่นกำลังแบบวัยรุ่นไฟแรงพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้บ่าวขึ้นใหม่ไฟแรงพี่น้อง
เด็กน้อยบ่ทัน
<laughs> ตอนนี้มาอยู่นำน้องคอด
ยังบ่จักเป็นครอบเป็นครัวยังบ่จักอยากได้อยากกินหยังดอก
แม น
อยากกินไปเล่นไปแบบนี้
แมน
กำลังเป็นโสดกำลังเป็นผู้บ่าวซั่นซะกำลังอยากเล่นอยากกินนั่นแหละ
ใหญ่เพิ่นว่าใหญ่แต่ก็โตแต่ว่ารุ่น
คือเฮาตะกี้นั่นแหละปากันไปนั่นจนหัวแดงแต่ละมื้อนะโอ้ยตะกี้เนาะ
แต่ว่า แม่นแต่ว่ารุ่นเพิ่นน่ะก็แบบผัวลูกเอาผัวได้ลูกหนึ่งอิหยังก็มีแล้ว แต่ว่าถ้าเอาเพิ่นนี่ คันเฮาว่าใหญ่แล้วต้านเอ้ยใหญ่แล้ว เฮาน่ะยังบ่ได้ใหญ่คันเฮาใหญ่นะเฮาสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คันเฮาใหญ่เฮาสิไปทำงานอยู่นั่นอยู่นี่ มีแต่ว่าตัวเองนี่ยังน้อย <laughs> ตัวเองนี่ยังน้อยยังบ่ได้ใหญ่ว่าซั่น โอ้ยแต่แม่น้องต้านเนาะอันนี้ก็คิดจากสิเมื่ออยู่นำน้องขอดนี่ก็เมื่อนี่ บ่ได้สนใจเลยว่าไผสิเฮ็ดหยังไผสิแนวใด
ไผสิห่วงหรือไผบ่ห่วง
แม่นคือแม่ใหญ่จืดแล้วก็มาอยู่นำแล้วก็แพงของเราบ่เคยมีลูกผู้ชายเนาะ ก็หลานมาอยู่นำก็หลานก็แพงส่ำลูก
แม่
แล้วแพงแม่ใหญ่จืดแล้วจมย้อยๆอยู่
อืม
โอ้ยว่าหลานก็เมื่อปาแล้วว่าซั่นหลานก็บ่อยู่นำ
อืม
พ่อใหญ่จ้อยก็จมอยู่เมื่อคืนนี่ ก็สร้างมันว่าซั่น จักมันสิเมื่อได้จักมื้อจักเดือนแหละ มันอยากมาก็มาแล้วแต่มันว่าซั่นห้องบ้านก็ใกล้ๆเนาะ อยู่ไสก็แบบญาติพี่น้องกันเองคันว่าน้องขอดกับ อันนั้นเพิ่นก็เอิ้นป้าเนาะ
อยากลงบ้าน
ของน้องต้านเป็นลูกกัน
น้องขอไปใส่เลยเมื่อวานกัน
ลูกแม่แม่เพิ่นเป็นลูกสาวหลาเด้
ขอ
น้องต้านเพิ่น
บ่ขอไปส่งมาไปทำงาน
ผู้น้อยกว่าหมู่ ขอดเมื่อก่อนแล้ว
โอ้
น้องต้านเพิ่นมาอยู่นำป้าเพิ่นอยู่นำซิโน แม่น้องดำ
สิเมื่อเอาน้องน้อยซอยบ่จัก
ยั่วยั่วอยู่โอ้ยจะใส่เมื่อน้องน้อยซอยน้องขอดแล้วคะแนน <laughs> มาอยู่นำกันยั่วๆ
อืม อีกอย่างเพิ่นเมื่อยก็เฮ็
จัก
อยู่พุ่นแหละ
ดงาน
หน่อยป้าเพิ่นก็ได้ลูกอีกแล้วนี่
แม่ แล้วแต่เท้านะแล้วแต่ใจ
เฮาบ่ได้หายแล้วเฮาแพงกับน้องเฮาพี่น้องเอ้ยกับน้องกิงกี้ค่ะ
แม่น โอ้ยมีไผหายดอกเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังไปหันไปนี่เนาะ บางทีมันบ่ถือก็เอื้อยก็ตักเตือนอยากให้น้องเป็นคนดี
แม่
อยากให้ใหญ่มาเป็นคนดีบ่ให้แม่นอยากให้เป็นคนเสเพกินเหล้าเมายาไปทั่วที่ไผสิอยากให้เป็นเนาะพี่น้อง
แม่
ก็มีแต่อยากให้เป็นคนดีนั่นแหละเนาะ ก็ตอนนี้ก็ตามใจเธอเธออยากเมื่อพุ่นก็เมื่อ
อย่างมัน
อยากอยู่ไสก็อยู่มาพี่ก็บ่มีไผหายไผว่าหยังแล้วแต่นะ
แล้วแต่ใจนางว่านางสิมาพี่ก็แล้วแต่นางให้นาง
ตามใจ แม่น
คือไปเมื่อพุ่นว่า
มา นางเปิดอยู่พุ่นให้นางมาอยู่พี่นะแบบว่านาง
ไงกับลูกให้มาพี่คือเก่าแบบ ก็อย่าง
แม่น
กินยังอยู่ยังแบบว่าโอ้ยมีบุญ
ตอนนี้นางกำลังเป็นนั่นเฒ่าเพิ่นกำลังเป็นแบบวัยรุ่นขึ้นใหม่ไฟแรงกำลังหนีตามน้องขอดเมื่อแล้วตอนนี้
หาลิ้น เพิ่นกำลังหาลิ้นพี่น้องเพิ่นก็ยัง
แม่นแต่ว่า
มีหมู่ไปแล้วก็ไปนำหมู่นะ
บ่ ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่แบบ
บุญแน่
กำลังขึ้นใหม่อย่างประมาณนี้นะ
ห้องก็ดังรถแห่ก็ลายบาดนี้
ก็อยากลิ้นได้พี่น้องอยากไปหาลิ้นหาม่วนน้ำหมู่น้ำคู่เลยเนาะ อันนี้ก็เฒ่าเพิ่นก็ไปหาลิ้นหาหยังหั้นแหละ
บ่ได้ เอามีดมาแกะออกเนาะอันนี้เนาะเฮ็ดท่า
ไปสินอนเฝ้า
แม่น
ฮะ
สินอนเฝ้า
แล้วแต่อยากมามื้อใดก็มามีไผว่าไผหาย โห บ่ว่าเออปู่สูบยาบ่น่ะ
ไป
โทษเออปู่ สูบยาอีก โอ้หากะสิเห็น
เป็นนักเลงเด้อบาดนี้
ว่าเห็ดไปแหละเนาะ บ่แม่นแต่ว่า
จะไปกินยาสูบว่ะ
ยาสูบยาสูบ
เราสูบยาบ่
ยาเสร็จมาให้แล้วพี่น้องเอ้ยยาเสร็จ
ยาเส้นโอ้
บ่ธรรมดาที่เอาไปทุกอย่างติ
อุ้ย ว่าตรงๆได้ละผมแบบยืดผมนี่เฮาไปตากแดดตากลมแบบว่าลมพัดลมตีน่ะ
ไปว่าเอาไปทุกอย่างแมวสูบยา อาจจะเคยสูบ
อืม
บ่ว่า
เดี๋ยวสูบได้เลย
เอาอีเตี้ยไปใส่
ไปแล้ว
ลมพัดลมตีแล้วปลายผมก็เสียเบิ
ฮะฮอดเลยหน่อยเอ้ย
ดพี่น้องเอ้ย
อยู่หน้า
นี่เอื้อยมานั่งนี่
ไป เรียนมานั่ง
มาเล่น
โอ้ยมันบังนั่งทางนั้นก็ได้
นั่งนี่นั่งนี่มานั่ง
ปลายผมก็เสียเบิดเลยลมพัดลมตี
โอ้ย คนบ้านนอกบ้านนาที่บ้านน้ำหมู่
ขี่รถเมื่อวานนี่นะ
โอ้ยกับบ้านนอกคือกันนั่นแหละ
ไปฮอดพี่
หายกับ
ว่า
เบิ่งน้องสาวก็มีแต่ผู้งามๆน้องสาวกูปกติ
เพื่อนจะอยู่ในเมือง
หาเอาเงินน่ะเด้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อืม อันนี้แหละ
เพิ่นมาส้มหาว่ามีแต่ผู้งามๆว่าซั่น
น้องสาว
งามแต่ผมมาแล้วหน้าตาบ่ให้
หน้าตาดำปื้อปื้อจ้า
หน้าตามีแต่ผู้หน้าดำๆ
สูบยาแต่
อีเตี้ยไปใส่เด้เตี้ยคุณละหัวบ่
เออหน้า
ไปเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ได้หยังพี่น้องเอ้ย
เป็น
แม่
ไปถ่ายรูป
อร่อยเฮ้ย
ได้รูป 4ใบมาเป็นแบบว่าความ
เป็นอะไรก็ล่ะมวนบ่
โอ้ยบ่ม่วน
จำที่ระลึก
ในไฟถ่ายมาเบิ่ง
เราก็อันนี้ถ่ายกินลูกศิษย์
บ่ได้ค่ะบ่ได้เอามา
คิดว่าเป็นบุญ
โอ้จนมืดจนค่ำ เราสิมาฮอด
เออ คือว่าแม่นางก็ไปปักสองเนาะ
ดีแต่ว่ารถบ่เป็นหยังพากันขี่รถไปก็ได้
เราบ่ได้ซื้อหยังเลยเนาะ
ลมทึนๆเนาะเมื่อวาน
ลมทึนๆ
นั่งลงอีหลานั่งลง
ไปฮอดบ้านแก้งกระเบาเฮาบ่ได้ลงท่าแก้งกระเบาเนาะ
มันอยู่เฮือนเพิ่น
อันเนยสบายดีป่ะลุงงามๆ
นี่ ยิ้มนะลูกเหมือนนะลูก
ยิ้มหวานงาม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
บ่
ๆป้า
ไปจ้า
ยาก
ลุงแพง
ไป
อันเขาสื่อห้างเอียงก็อีหลา
เนยอยู่บ่ ว่าได้ไหม
อันปักสองบ่ใครจะเงียบ
ป้าเนยยังแพงลุงอยู่บ่
ซื้อหลาบ่
แพงเนยอยู่บ่
เนาะคือว่า เป็นอ่านเบิ่งคือว่าสื่อหลา
อะไรกำลังเป็นตาสร้างพี่น้องเอ้ย กำลังแบบซนเลยตอนนี้
งัวเสียสนั่นเนาะยกนี้
สบายดีป้าลุง
ยกนี้งัว
พี่น้อง
ก่อน
เสีย
พากันเว้ากันสนานพันพืชอยู่นะ
สบายดีป้าลุงก่อนลูก
งัวเสียสนานพันพืชพี่น้องเอ้ยทิศนี่เอาไปละ3โต4โตบ้านใกล้เคียงพี่น้อง
แม่น
แบบว่า
งัวหายน่ากลัว
งัวเริ่ม
อันนี้คือสิเป็นธุรกิจของเขาเจ้าเนาะที่ว่าหาหลักงัวขาย
เสียแล้วจ้า
<laughs> งัวเสียพี่น้องเอ้ย ก่อนๆเฮาได้ยิน
ให้ระมัดระวังไว้เด้อบ้านใกล้ๆบ้านน้องนัดให้ระวังไว้ว่างัวไผมา
มีอยู่บ่มี FC แถวใกล้อยู่บ่เนาะหรือว่ามีแต่อยู่ไกล
บ่แบบว่า แบบว่าคันมีคนเบิ่งเนาะแถวใกล้เฮาก็
แม่น
ให้ระวังไว้เพราะว่างัวไผก็เสียตัวหนึ่งก็บ่ให้เสียแล้วเนาะพี่น้องเนาะหาก็ยาก
โอ้ยบางคนเนาะมีงัวดำ 3-4 โตเนาะ
แม่น
ถูกไปให้กระซ้ำแล้วงัวกระเสียแม่นบ่
เออบ่มีซอย ลูก บ่ใช่
แม่นเว้าแล้วก็โอ้พี่น้องเอ้ย ดีแต่ว่างัวเฮาน่ะ แบบว่าเฮาฮู้ว่างัวเขาเจ้าเสียนะเฮาก็เลยบ่ได้ปล่อยไปค้างไว้อยู่ในคอก
แม่น
แต่บ่ฮู้ว่าโจร
เขาบดสี
สิมาเอามื้อใดพี่น้องเอ้ย
บ่มีหยังลอยนะ
สบายดีพี่น้อง
ลอยมาแต่ไสลอย
โอ้เอามาอยู่บ่
อ๋อหมักแดงเอามาเบิ่งดูหมักแดงนี่
เกือบถีบคือบ่ยังนักเลย
แล้วก็ถือมาได้วะ
เก่ง
แก้มบุ้มมาแต่ไสนี่นะ
สบายดีป้าลุงก่อน เอาพี่แม่บาดผมให้ไว้
อันนี้หมักแดงพี่น้องใครเคยกินแน่
ผมน้อยนะ
เอาพี่แม่ยุบขึ้นยังใส่มัน
ฮะ
เฮาสิผ่าซะก่อนกิน
อยู่เนาะ
ไป
ในมันอยู่ข้างในเนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อวานนี้หอดห้องอ่ะ
เฮาสิปอกเปลือกเอาก่อนเนาะ
อีหลากะมัดแล้วอีหลามัดกะยาเลย
แก้มบุ้มเอามาพี่น้องทงบากใหญ่พี่น้องเอ้ย
เออบ่มัดอีหยังมัด มามาคนกูมัดใหม่มาสั่น
หมากแดง
มามายุบ
อันนี้แก้มบุ้ม
สอนสอนมามัดผมก่อนแก้
เซลล์อยู่พี่น้องเอ้ยร้านกัน
แซวๆพี่น้องเอ้ย
กินข้าว
ส่วนไอคิวน่ะนอนพี่น้องไอคิวนอน
อดได้หนักมันใหญ่บ่เนาะ
ได้แต่ครับผมบ่
มื้อนี้ว่าสิพักผ่อนหนาจักสิได้พักผ่อนหรือบ่พี่น้องเอ้ย
สิไข่ให้นางบุ๋มก่อน
สงสัยสิมีทางไปต่อพี่น้อง แบบว่า แล้วก็บางมื้อก็
หมอวานกับ
สิออกไปขุดลักใต้ซอยพ่อใหญ่จ้อยก็ยังบ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย
สิพาไป
ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะบ่ได้รีบนะ
เขาว่าสิพาไปอยู่
เพราะยังบ่ได้ปลูกง่าย พุ่นแหละ พุ่
อีก 2 เดือนคุณน้องหนักเลย
น แม่นแบบว่า คือสิเดือน 6 ค่อยๆพี่น้องคือสิเดือน
บ่เร็ว ฮอดขนาดเด้อ
บ่ฮอดบ่
ถือปาก
6 เดือน5ค่อยเดือน6พุ่นแหละพี่น้องแบบว่า
มุมปากปากหน้าก่อน
จับอึ่งพี่น้อง
แค่ว่ามีเงินอยู่เอาไป
จับอึ่งพุ่นแหละเนาะ
ได้เอา จะได้งามบางกระเป๋า
ยามจับอึ่งฝนตกใหม่พุ่นแหล้วจังสิได้ปลูก
คือกัน ของเฮียคำบ่ตอนนี้
ไม่เอา
ฮะ
แม่นพอ
เล็บก็ขี้ลายขี้ลายเออปู่เอ้ย
นี่บ่ค่อยจะตัวนี้ หืม
เห็นมักเล่นนะเฮ้ยมักเล่นนะเต้นเก็บมือเสานะมีแต่หมางามๆ
แม่น
ตามมาหุงเด้ว่าคือสิค่ะ
เอามาหุงตำ
นี่นั่งนี่ไปใส่
บ่มีกระแป้งเนาะเฮ้ยยามเดือนนี้บ่เป็นอันงมกระแป้งแม่นบ่
เออ
เดือนนี้ก็มี
แม่นบ่ มันไข่เลยเนาะ
เฮ็ดทงแม่อย่าเฮ็ดปะอาบน้ำก่อนปะ
แม่น
หยอดได้นางแบบนี้
เออเมื่อได้บุญเดือนหินนะ
มาพี่มาพี่
ฮะ
ไพ่ให้บุ้งให้อยากได้เงินนะบุ้ง
มืออื่นวันที่2
มันอยากได้เงินไหนนะเอ้ยน้อย
ฮะ
ที่11 ค่ำมื้อนี่มื้ออื่น
มื้อ
เออ
12
13ผู้บ่แม่นบ่เอ้ย
เออ13มื้อฮื้อนะ
มื้ออื่นมื้ออื่นบ่แม่นมื้อฮื้อก็บ่แม่นบ่
มื้อ
แม่นมื้อฮื้อ
งานเทศกาล
มื้อฮื้อโอ
บุญภาษาทีนเนาะพี่
้
มื้อนี้ 10
น้องเนาะ
ไปบ่
เด้
ใกล้สิมาฮอดแล้ว3
10 ค่ำ
หาหลอกอยู่กลางเว้น
มื้อ 3 คืนพี่น้องเอ้ย
11ค่ำ
สิพาน้อยคิวไป
<laughs> 3 มื้อ 3
11 ค่ำ
หาหลอกอยู่พี่น้องเอ้ยกลาง
คืน
สิเฮ็ด 10 11ค่ำมื้อ
เว้น
แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นเอาลูกเพิ่นไปอาบน้ำแล้ว
อื่น
อาบมันแก้วมันถ่วงเลยนะ
<laughs> คนดำเนาะใจเกลี้ยงทำได้เนาะ
สมิโกเด้
พวก <laughs> คือเฮาเว้าเลยเด้อพี่น้องน้องต้านน่ะเพิ่นก็เมื่ออยู่น้ำน้องคอด จักสิฮอดมื้อใดและจักสิอยู่ได้จักมื้อแล้วแต่ใจเธอ เพิ่นอยากเมื่อเองบ่มีไผคุมบ่มีไผว่าเลย
ไปใจกับมา เสื้อผ้าก็อยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวก็มา
แม่น
ไพ่ตรงนี้
เห็นบอกบ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่มีไผว่าอยู่ไร่อยู่นาพู้นแหละ เพิ่นนั่น <laughs>
มียังเห็ดกระลูกนี่ก็
ผมบ่อยากอาบน้ำกินข้าวโอ้
แม่น
ไปอาบอีนั่ง
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เฮาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ใหญ่ไว้เลย ใหญ่ไว้เลย
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
บุ้มอย่าหายแล้วบุ้มเลยง่าย
สบายดี
ขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่เนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจน้องนัดเนาะแล้วก็
แม่น
ติเตียนได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดเฮาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ สบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
<laughs>